ครับเรามาดูกันเลยครับ
ดีดีดี แทงไปดี ไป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 
โยไปโยข้างหลังนะไปโย ไปเลยไปเลย เอามาแล้วเอามาแล้วโยนมาเลย
ซุ่มสุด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  เออ ยิงฟ้า เป็นอะไรถ้ามีอะไรแย่แล้วโอ้ เอา ยิง ยิงโอ้ เอา ฮึมโอ้ย ย้อยย้อยย้อย เย่ มก เอ้ยผู้ใดล่ะโอ้เยี่ยมเยี่ยมแม็กเยี่ยม
ครับ มัธยมนำไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
ต้องตั้งสูงๆด้วยอย่าให้อย่าให้ก้มหน้า
ลองลองครับผมเตรียมตัว ไหน
ห้องหลังโชว์พุงครับ
อ่าซ้ายซ้ายซ้ายเย้ไปพี่เออ เออลากมาเลย โอ้ย ดูดูตีไปตีไปไปตามมาตามเลยอ้ำตามเลย
เออ
นี่นี่นี่ ได้ไป ดี เช็คด้วยเช็คด้วยไปพี่เอวิ่ง โอ้ย ลำบากใจหลาย โอ้ยก็ได้แล้ว
ถือคำสั่งอย่างเคร่งครัด สองศูนย์แล้ว แต่ไม่ไม่ทันได้เชียร์หรอก ตะโกนไป เอาไว้ตอนเย็นเราค่อยเชียร์ดังๆเนาะ ชิงชิงชนะเลิศทุกอันเลยใช่ไหม ใช่ไหม เย็นเนี่ยเนี่ย เอาแล้วรอบชนะเลิศเหรอวันไหน
เอา
ตายหาเลยไปกี่โมง
เขาใส่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ไปกี่โมง
ใส่ถูกไหมนี่ใส่ถูกไหมนี่
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
สลับกลางไหม
เดินได้ไหมคะ เดินได้ไหมคะนี่รับทางไหม ก็ถูกแล้วดิ
เอออยู่ฝั่งนี้ อันไหนถูก
นะฮะ
นู่นถามนักกีฬา
อันไหนถูก
ไม่ถูกแล้วครับ
ฮะ
อ๋อตำตำลวงขาแหละครับเนียวขานั่นแหละครับ
นี่
มันแข่งกี่โมงนี่วันนี้
โอ้อันนี้มันอยู่ข้าง ไม่มาบอบอมันอยู่ข้างแบบไหนตายตายมันอยู่ข้างแบบไหนแบบนี้แบบนี้
พีท ไหนอันนู้นถูกนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านลองพอนั้นปุ๊บท่านลองลองวิ่งดูซิมันใช่ไหม
โอ้ยมันบ่ออกบ่มีออก
มันต้องวิ่งได้ด้วย
มันอยู่ทานี่ดิมันมันบ่ถือหรอก
รู้ก็บ่ได้ใส่โดนแล้ว จักจังไหน
เอาขึ้นมาลองทำไมไอ้ของใครนี่ของมโนดเนี่ย ไอ้เนี่ย
มันมันซื้อมากับรองเท้าเลย
อ๋อ
อุตส่าห์ซื้อใหม่เลยนั่นน่ะ
ซื้อนานแล้วซื้อนานแล้วแต่ครูนี่
ลอง
มันต้องไปน้ำแข็ง ประคองไว้พี่โยประคองไว้ เอาพี่เล่
เอาพี่แดง
เอาพี่เล่กับพี่มีจิ
พี่เล่พี่เล่พี่เล่ อันนี้อะไรนี่ทีมอะไรเนี่ยเฮเฮรามนะ
พี่เล่ก็อยู่เฮลามเลย เย้ แล้วซื้อมือว่าไปยัง
นี่สามตลบ
เออต้องลูกโทษแล้ว
ถ้าล่มสวยรวมสวยสวยสวย
โทษนะครับ เมื่อกี้ ทำฟาวล์ในเขตลูกโทษครับครูสยามได้ยิงครับ ครับ เข้าครับสวยงามครับสามประตูต่อศูนย์ครับ ยินดีต้อนครับครับ
เป็นไงแน่ล่ะ
ครูบรรยงครับ
พี่นุ้ยเจ็บป่ะล่ะ
สมาคม อายุ
เออ
เกษียณ ลงวันนี้ออกกำลังกายครับ สนุกสนาน
ตุ้มตามกันตุ้มตามตุ้มตาม
พูดได้ล่ะ
เองไงจุดจับ
โอ้
ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มติ๊ก
ที่ครบ
เอา
ไอ้กองเชียร์มีขนมจีนมาด้วยเว้ย
โอ้ตาปลาลงลงตาปลาแทนนั่น อันนี้ ครับ นัดจริงสุดท้าย วันนี้แหละครับ ป๋าได้อยู่ทำอะไรได้ป๋า นี่ครับเป็นสามศูนย์เลยนะครับถ้าชนะสกอร์นี่หรือว่าชนะอะไรกับเขาจริงเลยครับ
มาเลยมาเลยฝั่งนี้วางวางวางตาปาวาง ตุบตามตุบตาม ตามไป
นวดเข้าพอดีครับ
โดนรอด พาเดี๋ยวเขา เอาเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยอ๋อเออ มาโทษ แม่เซฟเลยจังหวะแรกว่ะ
รับนาแล้วรับนาแล้วไม่ได้ไม่ได้
<laughs> นานๆครับ กรอบโค้ชเซฟ
จานครับ
เอาละรับหน้าเขา
ต้นโคตรด้วยผลขาเดี่ยงย่างไปย่างมา
เรายกตั้งนานแล้ว
โก้เลย
ไอ้กลมนึงนี่จะตัดเลย
ครับเดี๋ยวไปดูไปดู เนี่ย เดี๋ยวไปเยี่ยมครับ ฟังวันไหนก็บอกไปเที่ยวสักหน่อย
คุณครูตอนนี้ ไข่ราคาดีใช่ไหมครับ
เอายังมันประกัน
เนาะอ๋อ
ประกันราคา
เออสิบสองเร็วเหมือนกันอ่ะเอาเร็วเร็วกันเร็วเจอกันเอา <laughs> ยาวดับ
โทษปะ
เอาตำรวจทำไมแต่งตัวหล่อเลย
อุ้ย ยิงสวยอยู่นะ
โอ้ยมาต่ำกันนิดหน่อยนึง
เฮ้ยแต่ว่าก่อนแข่งบนว่า
ลั่นลั่น
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
ผู้จัดการ ดึกดึกดึกสโลสโลสโล เจ้าเจ้า เออเจ้า เจ้าดีมากดีเยี่ยมพูดอย่างเดียวไม่ได้ เจ้า
ไปเลย เจ้าเล่พี่พี่ให้ทีเชอร์มาเป็นหลังดีกว่า
เอาเจ้าเจ้า โยโยอันนี้
เขาเร็วเขาเร็ว
ตามเลยตามเลย
โยจะมีทันด้วยนะโอ้ยสองเร็ว
เบอร์สิบสองก็ซิดสีซุก อันนี้ตัวเปรียวเลยตัวเปรียวไอ้
ไปพี่โยพี่โยดูตาบอลก่อน
ไอ้ดิว
แกชอบเล่นกีฬาไปไหนมาไหนแกมาคนเดียวอ่ะ
เบอร์สิบสองยังยังทันยิงนี่ ทันคุยเหรอ
ไม่ทันแต่ไป
ทั้งหมดไม่มีใครอยากเล่นมีแกเล่นคนเดียวอ่ะ
ไปรุ่นไปเจอมัน
พี่เชิดอ่ะเมื่อวานก็ไอ้วอลเลย์บอลก็ไม่ให้ง้อลงลงนิดเดียว พี่เชิด เชิดทางฟ้าน่ะแกคนน่ารัก ให้แกเล่นไปสัก
อย่าเลย
นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยดูบอลดูบอล
บอกบอลคุณตั้งบอกบอล ไปไปเร็ว
เ
นี่โอ้ เชื่อกัน เย้ไปเลยอีกอ่ะลากเลยกระชากกระชากไปไป ดูตัวดูตัวดูตัว ทำยากขึ้นแล้วเงาเนาะ เดิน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 ดิ โอ้โห เออเตะหลุย โทษทีโทษทีโทษทีไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีเจตนา เย้
เข้าแล้วครับ ตอนนี้ครับสอง ต่อสามครับศรีธานีสาม เอ่อกลุ่มปฐมดะอ่าหญิงหวายชมพู อ่าตโนดไม้แล้วก็อะไรนะ จันอัด ครับ เมืองปราสาท
บ่ไปหยังบ่ไปหยัง
ตีตื้นมาแล้วครับสองลูกครับ
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ศรีธานียังสามลูกอยู่ครับ ติดตามมาต่อไปเลยครับ อันนี้อยู่ในช่วงครึ่งแรกนะครับ
ขยายออกมาพี่โยพี่โยขยายออกมา ไปเยี่ยพี่โยพี่โยวิ่งเข้าช่องพี่โย เออ เยี่ยมเยี่ยมตบตามเยี่ยม
คุณบรรยงคุณบรรยงเปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนเปลี่ยนชุดรอครับ
ครับศรีธานีก็นำไป มัธยมนำไปสี่ต่อสองครับ
เลนห้าสิบเลนห้าสิบ
โอ้
ครูคง
มาครับจะได้ตาโยพักผ่อนเพราะแกเตะสองแมตช์ ได้ไหมครับ
เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ครับ
น้ำน้ำลูกน้ำน้ำเตรียมน้ำไว้ลูก
อันนี้หมดครึ่งแรกเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ หมดครึ่งแรกครับเออระหว่างทีมมัธยมนำไปสี่ลูก ส่วนอ่าอะไรบิงใหม่บิงตโนด อ่าตโนดใหม่บิงชมพูอ่า บิงชมพูหวายบิงชมพูแล้วก็ทีม อ่าจันอัด การค้าอะไรเมืองปราสาทสามกลุ่มของประถมนะครับ เอ่อก็ เอ่อสองลูกนะครับ ส่วนมัธยมเนี่ยสี่ลูกนะครับเดี๋ยวติดตามเซตที่สองนะครับวันนี้วันครูกีฬาวันครูครับอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับวันนี้วันที่สิบสี่มกราคมหกสี่ครับตอนนี้นักกีฬาก็พักผ่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญครับ
คนอื่นหน้าดำหมดมีมันคนเดียวยังหล่ออยู่เลย
แต่ละคนก็ ยัง โอ้แต่โอ้ดีมากดีมากดีมาก
ไอ้ต่อยแกมา
โอเคครับ
ฮะ
เยี่ยมทุกคนครับเยี่ยมทุกคนนะครับเยี่ยมทุกคนครับ
โอ้นี่ล่ามล่ามประจำตัว
ลามลามลาม ลามหรือลาบโอเคครับตอนนี้ก็
ลำประจำตัว
ล่ามล่ามประจำตัว
อ่าเหนื่อยกันทุกคนครับ
จานเปลี่ยนชุดอะแทนผมข้างหลัง
ดูนะสปีด
เปลี่ยนสภาเปลี่ยนสภาเร็ว
เป็นไงเหนื่อยไหม
ยัง
เป็นไงลูกสุดเป็นไงลูกสุดท้ายเข้าตีนปับปับเลย
ต้องให้เครดิต
เออ
ต้องให้เครดิต
อ่าคนชงคนชงไปจากไหนแน่ โอเคครับ
หน้าที่ผมคือยืนตรงนั้นแล้วเอาเท้าแตะเฉย
บออ่า
ถ้าเป็นพี่เตะพิษนะลูกเนี่ยนะ พี่โยเคยมีไหมเหตุการณ์
<laughs>
แกพิษ มันมาไส้ไงมันมาไส้ไง
ครับ
รบกวนเนี่ยผมแจ้งนายกแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
รบกวนฝากน้ำเรื่องระดับ
เข้าใจเนาะอันนี้พูดก็เข้าใจใช่ไหม
save save save
เข้าใจเข้าใจ
save พลัง อ่าไม่ไม่ต้อง sprint มากจ่ายเล่น
ไปรอด good job บอกก่อน good job good job
ง่ายดีกว่า ไม่ต้องเร่ง
บอก good job
Good job
good job job
good job
แปลว่า <laughs>
ไม่รู้เรื่องครับ